ไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆอันนี้ โอเค ไหนๆก็มี list มาแล้ว จัดเตียงเก็บของนู่นนี่นั่นให้ครบ โอเค มาลุยกันเลยแล้วกัน ไหนดูซิ สถาน ที่
Time to clean up.
โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่คือจะบอกนะว่านี่คือโรงแรมอ่ะ เฮ้ย แล้วมองเห็นข้างนอกด้วยโอ้ติดฟิล์มทึบมากเลย แสดงว่าสถานที่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เป็นโรงแรม เช็คอินเข้ามาเราเลยมีหน้าที่ go to the top floor use the lift อ๋อ ใช้ลิฟต์ ต้องขึ้นไปข้างบน นี่โรงแรม เอาแล้วไม่มีใครอยู่แล้วเหรอ check out check in เอ้ย นี่ไงเราสามารถสืบได้ ห้องที่ 308 เครื่องปรับอากาศเนี่ยเสียนะ ห้อง 308 เครื่องปรับอากาศเสีย จะไปต้องมีช่างไปซ่อมด้วย อันนี้คือ ห้องที่เราต้องไปทำหรือเปล่า หรือไม่ ไม่แน่ใจแต่ให้ไปที่ลิฟต์ แล้วพนักงานไม่อยู่เลยเหรอที่นี่ โอ้ยแสดงว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โอ้หน้าล็อบบี้สวยนะ มันกว้างมากเลยอะหน้าล็อบบี้อะ แต่คนไม่มีเลยแฮะ แขกเขาขึ้นไปพักกันหมดแล้วเหรอ อันนี้คือเขา อ๋อ นี่มันไม่ใช่ตอนเที่ยงนี่หว่า part ที่แล้วผมพูดไว้ตอนก่อนเที่ยงคืนใช่ไหม เราต้องทำให้เสร็จก่อนเที่ยงคืน แล้ว โอ้โห บาร์เทนเดอร์ก็ไม่มี เขาไปไหนกันหมดวะเนี่ยเอ้ย มีตู้ด้วย ตู้ปลา แต่ไม่มีปลา วัด โอเค ขึ้นลิฟต์ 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 มีล็อบบี้ มีลิฟต์อยู่ตรงนี้ บรรยากาศมันไม่ค่อยดีเลยนะคุณ คือเราต้องขึ้นลิฟต์ชั้น3จริงด้วย ขึ้นลิฟต์ไปชั้น3เราอยู่โรงแรมนี้คนเดียวเหรอ หรือเขาไปเขามีทัวร์มาแล้วแบบเขาไปจัดงานจัดเลี้ยงที่ชั้นอื่นหรือเปล่า เขาน่าจะประชุมกันอยู่ชั้นอื่น โอเค มาที่ล็อบบี้ชั้น3มีอะไรที่ต้องให้ดิฉันจัดการบ้างคะ นี่รับงานไปทั่วเลยนะ ทั้งบ้านคนทั้งโรงแรมนี่รับมาหมดแล้ว น่าจะ308อย่างที่ว่าไหม ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ อ๋อ เนี่ยเหรอ ต้องเก็บห้องที่เปิดไว้ พอเอียงหูฟังดีๆ เหมือนมีเสียงอะไรข้างในนั้นนะ เป็นห้องไอ้นี่เหรอ ห้องอาหารเหรอ อ๋อ อุ้ย ทุกที่ที่มานี่คือเปิดเตาอันนี้ให้เราพร้อมเลยเหรอ อ๋อ คือให้มาชั้นนี้ อ่าฮะ ให้เอาอะไรเอ่ย เอาไปเก็บเหรอ มันมีที่ล้างจาน อ๋อ มีโน้ตอยู่ นี่ไง มีไฟฟ้ารั่วในเครื่องล้างจาน โปรดใช้อย่างระมัดระวัง ไฟฟ้ารั่ว what the ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยเหรอ มีไฟฟ้ารั่ว คือแล้วเราจะโดนไหม เราจะโดนไหมก่อน เฮ้ย ทำไมโรงแรมคุณก็ดีนี่ มีไฟฟ้ารั่วด้วยเหรอ โอ้ย บ้าหรือเปล่า โอ้ แต่เครื่องล้างจานใหญ่มาก น่าจะสะอาดแป๊บเดียว อ๋อ คือให้มาล้าง โอเค ทำตามขั้นตอน เอาง่ายๆก่อน อันนี้คือล้างครัวก่อนเนาะ ของที่ต้องเอามาทำความสะอาด งานมันเริ่มสโคปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ จากบ้าน จากเป็นบ้านที่อยู่อาศัย เสร็จขยับมาเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วตอนนี้คือมาเป็นโรงแรมเลยครับ โอ้โห ดิฉันนี่รับงานทุกอย่าง รับเท่าที่จะรับไหวเลย อันนี้รับงานใหญ่เลยเนี่ย ครบหรือยัง หมดหรือยังก่อน หมดแล้วหรือยัง หมดแล้ว แสดงว่าเราต้องไปเก็บขยะที่ห้องอื่นด้วย โอเค หมดแล้ว ไฟจะดูดไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาให้มันเรียบร้อยก่อน น่าจะต้องนี่แหละห้องนี้แหละห้องกินเลี้ยงจัดแสดงอะไรสักอย่างอ่ะเขาน่าจะอยู่ชั้นนี้ห้องนี้กันแน่เลยโอ้โหมันดูแบบมันบรรยากาศมันก็ไม่ได้มีอะไรคือเรามาทำความสะอาดถูกต้องไหมแต่ว่าบรรยากาศมันวังเวงตรงที่ว่ามันไม่มีใครอยู่ด้วยแหละเก็ตปะเขาไปไหนกันหมดอันนี้คือห้องเตรียมอาหารห้องเตรียมอะไรพวกนี้อู้แล้วเตานี้อย่างดีอ่ะเหมือนเตาในเซเว่นเลยเสร็จแล้วไฟจะดูดไหมอุ้ยไม่ดูดนี่เป็นไง แล้วก็มาเรียงตรงนี้อ่ะ สะอาดแล้วเขามีเครื่องทำไมเขาไม่ล้างรอเหรอวะ วาง ปึ๊บวางนี่ กระทะวางไหนกระทะวางนี่ ต้องมาเตรียมให้เชฟเองเลยทำไมเขาไม่ล้างกันวะเด็กล้างจานเขาไปไหนวะนะแสดงว่าเพิ่งไล่ออกไปวันนี้เลยมาจ้างเราเลย <laughs> เพิ่งไล่ออกไป อ่ะ เตรียมเครื่องปรุงจ้างหนูมาทำงานที่นี่ได้นะโรงแรมหรูมากเลยอ่ะแต่อยากมีเพื่อนร่วมงานด้วยนะไม่อยากทำคนเดียวนะเนี่ย เหงามาก ไม่มีเพื่อนร่วมงานเลยเขาน่าจะยุ่งๆกันอยู่ วางเขียง เขียงก็ต้องล้าง โอเคต่อไปจานถ้วยชามถ้วยชามก็วางไว้ตรงนี้ โอ้โหวางเป็นระเบียบมาก เอาฮะต้องวางให้ตรงด้วย โอเคเสร็จแล้วห้องนี้เคลียร์นะ ล้างหมดแล้ว ต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะมีจานให้ล้างเพิ่มนี่หว่า นี่ไง ห้องที่ไม่ว่างคือห้องนี้ห้องที่ว่างคือสีเขียวโอเค เดี๋ยวหนูต้องไปเดินหาห้องสีเขียวด้วยเพราะว่าใช่จำได้ว่าเดินผ่านมามันจะมีห้องที่แบบว่างอยู่ โอ้โหนี่รับถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แม่บ้านเขาแบบเก็บไม่ทันใช่ไหมต้องไปช่วยที่อื่นก่อนนี่ไงเละตุ้มเป๊ะไปหมดข้างหน้าล็อบบี้ชั้น3มีอะไรไหมไม่น่ามีเนาะ ไม่มีโอเคนั้นไล่จากห้อง2ห้องนี้ก่อนก็ว่าอยู่ทำไมมันมีถังอันนี้ให้ตรงนี้นี่ไงเอ้ยจัดเตียงจัดเตียงโห นี่ดังกับพนักงานโรงแรมโอ้สุดยอดจริงดังกับพนักงานโรงแรมจริงนะเนี่ยนี่เราทำหน้าที่แทนเขาเลยนะเนี่ย แสดงว่าเขามีงานอีเวนต์ใหญ่แน่เลยคือเกณฑ์คนไปหมดเลยอ่ะคือไม่มีใครอยู่เลยครับ <laughs> อะไรวะ มีเพื่อนสักคนนึงก็ไม่ได้หรอมันน่ากลัวนะเว้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อพวกขยะโอเค แล้วบรรยากาศมาตอนกลางคืนด้วยไงประเด็นอะ แต่ดีมันไม่มีอะไรเนาะดีตรงที่มันไม่มีอะไรนี่แหละ โอเคห้องนี้เคลียร์ปิดเลย ต่อไป ห้องนี้มีกระเป๋าอยู่ด้วยเอ๊ะทำไมถึงมีกระเป๋ากันนะ มันแปลกแฮะ มีกระเป๋าด้วยเหรอ แสดงว่านักท่องเที่ยวเขามาพักเหรอหรือไงแสดงว่าต้องมาพักสิอ่าฮะมีจานวัดแล้วต้องเดี๋ยวคือ โอ้โหเราต้องแบกจานไปนู่นนะโอ้โหกินอ้าวแล้วทำไมปล่อยให้มันเละเทะขนาดนี้วะถามจริงๆเหอะมันถือทีเดียวได้ปะหมายถึงว่าอ๋อเนี่ยไง เราก็ใส่ถาดนี่ไงใช่ปะ เนี่ยยกใส่ถาดแป๊บนึงก็นึงมันมีถาดอยู่ เราจัดเรียงโอ้โหดังกระเชฟ ยังกระเชฟ นี่เรายกทั้งถาดได้นี่ไง ใช่ไหม เออจริงด้วยยกทั้งถาดได้อ่ะโอเค มานี่เลย ความน่ากลัวของมันก็คือถ้าเรายกไม่ดีมันจะกระเด้นไปนู่นเลยนะมันจะกระเด้งกระดอนไปนู่นเลยนะ อ่าฮะต้องมีสติอันนี้ทำงานโรงแรมเสียหายไม่ได้ เขาลูกค้าอุตส่าห์จ้างมาแล้วโอเค สะอาดไหมโอ้โหนี่ไงเติมด้วยโอ้โหต้องเดี๋ยว ต้องเทด้วยเฮ้ยห้องนั้นเทหรือยังก่อนอ่ะต้องไปเช็คก่อนโอ้ยทำไมไม่เททีเดียวไปเลยค่อยๆเทด้วยกลัวมันหกใช่ไหม เออเป็นเขาเรียกว่าสบู่สูตรพิเศษของทางโรงแรมต้องค่อยๆเททีเดียวไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง ไปเช็คห้องนั้นก่อน ห้องนี้เติมแล้วใช่ไหม ห้องนี้โอ้ห้องนี้เต็มโอเค เสร็จแล้วห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องนี้ต้องถือจานไปด้วยโอ้ไม่มีเพื่อนคุยด้วยเออคุยคนเดียวก็แล้วกัน เดี๋ยวหนูเปิดโทรศัพท์ไลฟ์สดดีกว่านี่วันนี้มาทำงานที่โรงแรมค่ะวันนี้อยู่คนเดียวเหงามากคือตอนนี้เขาไปอีเวนต์ไหนก็ไม่รู้กันหมดแล้วคือหนูก็เหงาวังเวงเหมือนกันนะคะขนลุกแปลกๆซึ่งเหมือนเราอยู่ในโรงแรมนี้คนเดียวเลยแปลกมาก โอเคเอามาใส่ละแล้วห้องอื่นจะมีถาดอย่างนี้ให้เราไหม สวัสดีทุกคนดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะเข้ามากดใจให้หนูด้วยนะคะส่งของขวัญให้หนูได้ค่ะตอนนี้ หนูกลัวมาก หนูอยู่โรงแรมคนเดียวค่ะทุกคนหนูกลัวมากเลยตอนนี้มันน่ากลัวมาก เอมิลี่กลัวค่ะตอนนี้ ไม่มีเพื่อนคุยค่ะพิมพ์แชทเข้ามาได้นะคะอันนี้ เก็บผ้าห่ม เหนื่อยจริงๆวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณนะค่ะกดไลค์ขอบคุณมากค่ะ
I shouldn't throw
บัตรผ่านขึ้นเครื่องนะจากอิสตันบูลอัสตันยาอะไรเนี่ยอายาเหรออัสตันอายาอ่าฮะ flight บินที่ AB 123วันที่9มกราคมแถวนั่ง 22A เฮ้ยอันนี้คือรหัสบิน ลูกค้าเลยนี่
I shouldn't throw
มันคือ flight บินลูกค้าโอ้โหแสดงว่ามีคนอยู่จริงแต่เขาไม่อยู่กันในนี้เขาน่าจะไปเที่ยวกันหรือไม่ก็ มันแปลกมากอ่ะน่าจะอยู่โรงจัดเลี้ยงอะไรสักอย่างอ่ะ มันควรจะต้องมีคนเดินแล้วไหม เนี่ยหนูถึงได้บอกว่ามันแปลกนะคะทุกคน มันแปลกมากมัน เป็น
I shouldn't throw objects in the trash.
โรงอะไรเดี๋ยวนะโยนขยะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงสิ อันนี้ไม่ใช่ขยะอันนี้คือจานชามซึ่งเราเอาไปใส่ในนั้นด้วยแป๊บนึง ลืมแล้วเกือบแล้วเกือบเอาชามโรงแรมไปทิ้งแล้วเนี่ย จากจะได้เงินกลายเป็นได้นี่แทนละโดนหักตังแทนละอันนี้ไม่มีใช่ไหม ไม่มีแล้วนะโอเคห้องนี้เคลียร์นะ ขอโทษนะคะคุณลูกค้าที่หนูไปเห็นพอดีคือมันมีให้เห็นก็เลยไปเห็นไงใช่ไหมล่ะจัดให้เขาที่ห้องน้ำเติมไหมเอ่ย เติมค่ะห้องนี้ก็เติมเหมือนกัน เฮ้ยมันจะใช้อะไรหมดขนาดนั้นแสดงว่า สูตรนี้ที่โรงแรมนี้กลิ่นหอมมาสิลูกค้านี่เทกลับใส่ขวดกลับบ้านหมดแน่เลยเนี่ย ไม่มีหมดเกลี้ยงเลย โอเค ห้องนี้เคลียร์เหลือจานชามอ่ะเอาขยะออกไป ห้องนี้เคลียร์ละใกล้ละใกล้ถึงฝั่งฝันละเหลืออีก2ห้องสุดท้ายคือไกลๆนู่นเลย ขอบคุณลูกค้าต้องรีวิวให้หนูดีๆแล้วแหละ ยังไม่เห็นหน้านายจ้างเลยค่ะตอนนี้ มีแค่โน้ตที่เขียนทิ้งไว้แค่นั้นเองโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันไม่ติดกันน่ะมันต้องใช้ถาดอันนั้นน่ะ โอ้ต้องค่อยๆถือด้วย โอเคช่างมันแล้วกันเพราะฉะนั้นจะเอาถาดนี้มาก่อนแล้วกันถาดนี้มันช่วยได้อ่ะวางไว้ก่อนไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง ใครมันจะมาเห็นในเวลาแบบนี้เขาไม่อยู่กันหรอก เห็นแค่ยาม security แค่นั้นแหละกล้องวงจรปิดอะ เรากำลังทำอะไรอยู่แม่งเหมือนขโมยชิบเป่งเลย <laughs> โยนเข้าของอย่างมั่ว โอเค เรียบร้อยเก็บขยะชุดนี้ไปก่อน ไหนๆก็มาถึงแล้วเหลืออีก2ห้องสุดท้ายสินะไอห้องแดงๆนี่คือลูกค้านอนอยู่หรือเปล่าอะลูกค้าเขาอาจจะพักผ่อนอยู่ห้องแดงๆก็ได้ ห้องที่มันแดงๆคือห้องไม่ว่างอันนี้คือมีโน้ตด้วยได้โปรดตามหากระต่ายให้ด้วยนะหากพบนำมาที่แผนกต้อนรับด้วยนะ กระต่ายเหรอกระต่ายแสดงว่ามีคุณลูกค้าลืมไว้เหรอคุณลูกค้าให้หากระต่ายให้ด้วย เดี๋ยวนะห้องมีแค่นี้ มันจะหายไปได้ยังไง ไปทำหายที่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นห้องที่มากับผู้ปกครองแน่เลยหนูเด็กน้อยเอาเติมด้วย แอบขโมยแชมพูโรงแรมอีกแล้วดิเนี่ยฮะ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอเรียบร้อยค่ะต้องหาตุ๊กตาให้น้องด้วย น้องเอาตุ๊กตาไปไว้ไหนอ่ะมีด้วยเหรอ กระต่ายเหรอตุ๊กตากระต่ายเหรอ เฮ้ยห้องมีแค่นี้แต่ให้หาตุ๊กตากระต่ายในห้องอะเหรอ เอ๊ะแปลกๆแฮะมันมีอยู่จริงใช่ไหม ตามหากระต่าย ไปที่แผนกต้อนรับข้างล่างใช่ไหม หน้าล็อบบี้ข้างล่างเอ๊ะแต่ไม่มีกระต่ายแฮะ งั้นห้องนี้เอ๊ะมันจะไปอยู่ห้องอื่นด้วยเหรอโหหุ้ย โอ้เดี๋ยวโอ้โห Energy Drink แม่งเอ้ยเต็มไปหมดเลย โอ้โหเรียงเป็นคอลเลกชันเลยนะ Energy Drink เนี่ย ก็ต้องทิ้งอยู่ดีป่ะวะ โอ้โหเขาจะดื่มกันขนาดนี้แล้วก็แม่งแน่ใจนะว่า Energy Drink อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ อย่างอื่นใช่ไหมโอ้โหกินอย่างเยอะห้องนี้แม่งสุดจัดโอ้โหแม่งแสดงว่าห้องนี้มาปาร์ตี้แน่ๆเลย โอ้โหสุดเกิน เหมาห้องมาปาร์ตี้ ตุ๊กตากระต่ายอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเติมนะเติมสบู่ก่อน แสดงว่ามันมีจริงนะเนี่ยแล้วเอ้ยทำไมเราไม่สังเกตเห็นเลยวะใช่ปะ เฮ้ยทำไมเราไม่ถึงไม่สังเกตเห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้แปลกนะ ชักจะแปลกๆแล้วเอาจานไปเก็บก่อนแล้วกันเดี๋ยวตามหาให้นะหนู เดี๋ยวพี่ตามหาให้ เขาอยู่ในห้องนั้นกันนั่นแหละนะฮะ โอเคใส่ไปเลยน่าจะหมดแล้วเนาะหมดแล้วแหละ ล้างไปเลย แป๊บเดียวเท่านั้น ปึ๊บ มาเผาเลย ปั๊บเรียบร้อย แล้วก็ขยะในนี้มีไหมพวกตามขยะพวกเนี้ยมีเปล่า ไม่มี ตรงนี้ไม่ต้องเก็บใช่ไหมไอ้ที่ถังขยะพวกเนี้ย เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเช็ค recheck อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน recheck อีกรอบหนึ่งว่า มันมีไหม มันมีจริงๆใช่ไหม คือตอนนี้เราลงไปชั้นแรกได้ไหม ลงได้นี่ เอาลงได้เฉยเลยอะไรวะน่ะ จานชามที่เหมือนใหม่ เอามานี่ เอานี่ เออ นี่มันต้องใส่อันนี้ อันนี้สะดวกเลยเนี่ย ใส่อันนี้ปุ๊บสะดวกปั๊บเลย เห็นปะ โอ้โห easy เลย นี่แค่ใส่ถาดนี้ น่าจะมีถาดนี้อยู่ทุกบ้านนะ แปลกมาก พอเรามาใช้ไฟไม่ดูดเราแฮะ เออ ไฟไม่ดูดเฉยเลย เป็นไปได้ยังไงอันนี้ เป็นไอเทมที่สะดวกมากอันนี้ ไม่ติดไม่เป็นไร แต่เรายกมาทั้งแถบได้ เป็นเรื่องที่ดี เฮ้ย ยังไม่อยากรีบทำเสร็จเลยอ่ะ เพราะว่ายังหาตุ๊กตาไม่ มันมีจริงใช่ไหม เฮ้ย แต่คิด เอ้ย แต่ว่าบ้านที่แล้ว part ที่แล้วมันก็มีนะ มีเงินซ่อนอยู่นะ เออ แสดงว่ามันต้องมีแน่ๆเลยอ่ะ มันต้องมีไอ้ที่ที่เปิดได้แน่เลยใช่ปะ ต้องมีที่ที่เปิดได้แน่ ห้องไหนสักห้องหนึ่ง มันเหมือนมีเสียงจัดเลี้ยงงานอะไรไม่รู้อยู่ข้างในอ่ะ อันแน่ นี่ไง มีหนึ่งกระป๋อง โถเอ้ย เราพลาดได้ยังไงครับเนี่ย พลาดไม่ได้เลยอันนี้ มีอีกหนึ่งกระป๋อง โอเค ครบแล้ว ทิ้งถุง อีกหนึ่งถุง เรียบร้อย น่าจะเสร็จ อันนี้ เฮ้ย แต่ว่าอยากตามหาตุ๊กตาให้น้องอ่ะ มันมีจริงใช่ไหม มันมีจริงๆเหรอวะ แต่ว่าเท่าที่ดูนี่เปิดไม่ได้นะ เผื่อมันมีอาชีมเมนต์ไง อยากได้อาชีเมนต์ มีไหมตุ๊กตา คุณลูกค้าลืมไว้ชั้นล่างหรือเปล่า เออ ก็เป็นไปได้ ให้ตามหาตุ๊กตา ใช่ไหม อันนี้คืออะไร อันนี้คือสถาปัตยกรรมตกแต่งอะไรวะเนี่ย เป็นกระถางใช่ไหม งานเสร็จแล้วไง เหลืออีก3ชิ้นเอง ก็จบงานได้แล้ว แต่ว่าอยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าไง เราก็เป็นคนที่สงสัยซะด้วย หยิบกินได้เลยปะ อันนี้หยิบกินได้เลยเปล่า สงสัยมาก สงสัยว่าจะไม่มีนะ อันนี้ เอ๊ะ ไม่เห็นเจอตุ๊กตาสักตัว มันมีจริงๆใช่ไหม หรือว่าตอนนี้กำลังจะโดนหลอก โดนกระดาษใบนั้นหลอก อย่าบอกนะว่ากระดาษใบนั้นน่ะ เขียนไม่ได้เขียนโดยมนุษย์อย่างนั้นเหรอ นี่ไงเรากำลังจะเชื่อมโยงเข้าเรื่องนี้อีกแล้ว เฮ้ย มาหน้าล็อบบี้แล้วไม่เจอ ห้อง308 แอร์เสีย เอ้ย มีคำใบ้เกี่ยวกับแอร์ หรือว่ามันอาจจะซ่อนไว้ในช่องแอร์ก็เป็นได้ เฮ้ย เป็นไปได้ปะวะ ลองไปดูดิ มีคนอยู่ข้างใน เขามาถามว่าใครอ่ะ ไปเคาะประตูห้องเขาเฉยเลย ไหนลองเคาะสิ เคาะทุกห้องเลย ไม่ว่าง ห้ามรบกวน ห้ามรบกวน <laughs> ลูกค้าบ่น ก็มีคนนี่ว่า แต่ว่าเขานอนกันหมดแล้วเหรอ เป็นล็อบบี้ในตอนเที่ยงคืนใช่ปะ เออ เราไปเคาะเขาทุกห้องเลย เอ้ย มีใครเห็นตุ๊กตาไหม เคาะทุกห้องเลย เออ เอา ดีจริงๆ เฮ้ย หรือว่ามันซ่อนไว้จริงวะ ไม่มีฮะ มันไม่มี น่าจะเป็นโน้ตที่เขียนไว้ก่อนที่คุณลูกค้าจะออกไปเหมือนแบบว่าน้องน่าจะทำหายที่ไหนสักที่แหละ ลงไปดูแล้วก็ไม่เจอ อันนี้ครบแล้ว เย้3ดาวด้วย อุ้ยขอบพระใจมากค่ะ ตอนนี้หนูดีใจมาก ขอบคุณที่รีวิวหนู3ดาว โอ้โห อยู่กับคนดูมานานมาก นะ ตามหาตุ๊กตากับคนดูหาไม่เจอนี่หลอนเลยนะคะ ว่าไป ดูซิงานต่อไปเป็นอย่างไร อุ้ยมีข้อความมาแล้ว จากคุณเดวิดด้วย เดวิดเป็นนักเรียนซะด้วย คุณเดวิด อ่ะ เอาไว้เจอกัน part หน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's time to jump up in the air. Jump up, don't be scared. Jump up and your cares will soar away. And if the dark clouds start to swirl, don't fear, don't shed a tear, 'cause I'll be your one-up girl. So let's all jump.